สำหรับสัปดาห์นี้ครับ Key Takeaway ที่เราจะบอกนักลงทุนมีอะไรบ้างครับพี่มิกครับ
ครับคุณต้นแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ สั้นๆง่ายๆเลยนะครับเราคิดว่าที่ผ่านมาน่าจะเข้าทางของเราหมดนะครับเพราะฉะนั้น Key Takeaway ของสัปดาห์นี้ก็คือหุ้นยังคงมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะครับใจผลด้วยที่ว่าหนึ่ง ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยสุดท้ายแล้วก็มาแข็งแกร่งตามที่เราคาดการณ์นะครับซึ่งเรามองว่าการที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแข็งแกร่งเนี่ย มันจะส่งผลให้ตลาดหุ้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าเพราะมันส่งผลให้ความคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจเศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ภาวะภาวะถดถอยเนี่ยมันลดลงนะครับ ส่วนปัจจัยที่สองเราก็ต้องมาจับตาดูในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐซึ่งเราก็คาดว่าตัวเลขที่จะที่จะประกาศออกมาในวันพุธนี้เนี่ย น่าจะเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ก็คือน่าควรจะปรับตัวลงได้เสียทีนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันและราคาอาหารเนี่ยปรับตัวลงมามากเหลือเกินในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนปัจจัยอื่นๆที่เราต้องจับตามองนะครับก็จะมีอย่างเช่นตัวเลข พี พี ไอ ของสหรัฐซึ่งเราคาดว่าก็น่าจะมีโอกาสปรับตัวลงเช่นเดียวกับตัวเลข ซี พี ไอ นะครับนั่นเป็นเพราะว่าเมื่อราคาน้ำมันปรับตัวลงมันก็ย่อมส่งผลให้ต้นทุนการดำเนินงานของบริษัทต่างๆในสหรัฐเนี่ยปรับตัวลงด้วยนะครับส่วนประเด็นอื่นๆที่ตลาดสนใจในสัปดาห์นี้ก็อาจจะมีในเรื่องของการประกาศตัวเลข จี ดี พี ของอังกฤษนะครับซึ่งเรามองว่าต่อให้ จี ดี พี อังกฤษออกประกาศออกมาแล้วติดลบเนี่ยก็คงจะไม่ส่งผลอะไรต่อตลาดนะครับซึ่งจะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงถัดไปนะครับแต่หน้าแคปชั่นตอนนี้เนี่ยเราก็จะขอเรียนว่า จากที่เรามองว่าหุ้นมีโอกาส ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นกองทุนแนะนำของเราเนี่ยเราเองก็จะคงแนะนำให้ทยอยสะสมต่อนะครับเพียงแต่ว่าจะมีแค่บางกองทุนเท่านั้นที่เราแนะนำให้ขายทำกำไรออกไปเนื่องจากตัวดัชนีเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมา hit target ของเราแล้วนะครับซึ่งจะเป็นกองไหนเดี๋ยวติดตามกับคุณต้นต่อไปได้เลยนะครับ
โทษทีครับ เสียง ขาดหายนิดนึงครับ ขอบคุณมากครับพี่มิกครับ เรามาต่อกันภาพนี้เลยครับ ว่ากองทุนที่เราแนะนำมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ซึ่งกองทุนที่เราแนะนำเป็น Core Portfolio นะครับ เรายังคงแนะนำตัว ที ที บี Smart Port อยู่นะครับ กองทุนนี้ก็แนะนำให้ทยอยสะสมอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วน Satellite Port อย่าง เค ที Energy เค ที Finance ที บี เอส Shield วัน Euro อี คิว ยังคงแนะนำให้ทยอยสะสมนะครับ ส่วน ที บี Japan Active Equity ที บี India Active Equity สองกองทุนนี้เราให้ทยอยขายทำกำไรนะครับ ส่วน นิเคอิเนี่ยไปแตะประมาณ สองหมื่นแปดพัน ซึ่งเป็นแนวต้านที่พี่มิกบอกไว้แล้ว ก็มองว่าน่าจะ take profit ออกมานะครับ ส่วนอินเดียครับ ก็ดัชนี Nifty นะครับ เข้าสู่ระดับ overbought แล้วก็อาจจะมีแรงเทขายทำกำไรเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใครที่มีกำไรกองอินเดียพุ่งขึ้นมาแล้วก็ทริมขายทำกำไรได้นะครับ ส่วนกองทุน เค ที อาเซียนครับ ก็ยังคงแนะนำให้ทยอยสะสมอยู่ครับ ล่าสุดครับ กองทุน อี เอส Indonesia นะครับก็เป็นกองทุนอีกหนึ่งกองทุนที่เราแนะนำและ ไอ พี โอ วันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับก็หมดช่วง ไอ พี โอ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับปิดเรียบร้อยแล้วก็ ตลาดหุ้นอินโดนีเซียเป็นตลาดหุ้นที่มีความน่าสนใจเราก็แนะนำให้ทยอยสะสมนะครับเข้าไม่ทันไม่เป็นไรครับหลังจาก ไอ พี โอ เดี๋ยวเปิดอีกทีนึงแล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับส่วน ที บี ยู เอส Blue Chip ครับยังคงแนะนำให้ทยอยสะสมเช่นเคยครับเพราะว่าพี่มิกมองว่าหุ้นกลุ่มเทคน่าจะกลับมาวิ่งในช่วงหลังจากนี้นะครับ กองทุน ที บี จี เอฟ หรือ Global Bond ครับให้ทยอยขายทำกำไรครับหลังจากที่ Bond Yield เนี่ยปรับลดลงมาเข้าใกล้สู่ระดับ สองจุดเจ็ดห้า แล้วนะครับส่วนที่เหลือครับกองทุน เค ที ซี เอส Bond ครับ ที บี เอส จี เอส Bond ที บี จี Income นะครับก็ยังคงให้ทยอยสะสมนะครับ ถัดมาครับกองทุนที่พักเงินนะครับก็จะเป็นตัว ที บี ที เอส ดี Plus นะครับส่วนให้ขายทำกำไรอันนี้เกริ่นไปเรียบร้อยแล้วส่วนตัวที่ให้ถือครองนะครับกองทุนหุ้นต่างประเทศนะครับ ที บี อี เอส จี Core ที่ Premium Brand ยู อี วี เอส บี ยู เอส เอ เอ ที เอส จี Tech วัน ยู จี จี ที เอส จี Green นะครับหลังๆเริ่มกลับมาแล้วนะครับมีนโยบายของสหรัฐที่ทำให้เป็นปัจจัยหนุนกับหุ้นกลุ่ม G Green ด้วยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในช่วงท้ายนะครับก็ใครถือ G Green อยู่ถ้าเกิดกำไรแล้วก็อาจจะ เริ่มมองแล้วก็อาจจะพิจารณากันในการ take profit ได้เดี๋ยวเราจะส่งสัญญาณอีกทีหนึ่งนะครับส่วนหุ้นไทยครับให้ถือครองครับตัว ที เอส เอฟ นะครับถือครองครับหลังจากนี้เพิ่งเข้าก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าหุ้นไทยก็เข้ามาใกล้กับ target ที่พี่มิกบอกไปแล้วประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะครับส่วนสินทรัพย์ทางเลือกนะครับ ที บี พี ไอ พี เอฟ Principal iProp D ที บี Gold นะครับยังคงให้ถือครองอยู่นะครับส่วนรอจังหวะการลงทุนหุ้นจีน ที บี อี เอส China A ที บี คอฟ ยู ซี ไอ และก็ เอ จี แอล เอฟ ให้รอดูก่อนเดี๋ยวรอส่งสัญญาณก่อนนะครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ที ที บี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น